เข้าห้องพักโรงแรมแล้วให้ใช้ขวดน้ำนะครับ โยนเข้าไปใต้เตียงเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยและความปลอดภัยของห้องพักครับ อันนี้เป็นหนึ่งแนวคิดนะครับที่มีแชร์กันอยู่ในอินเทอร์เน็ตตอนนี้นะครับ ที่มีแอร์โฮสเตสคนหนึ่งบอกว่าเข้าห้องพักโรงแรมแล้วนะ ตรวจสอบความเรียบร้อยและความปลอดภัยก่อน โดยการใช้ขวดน้ำครับ ขวดน้ำเนี่ยโยนเข้าไปใต้เตียงนะครับ เพื่อตรวจสอบว่าปลอดภัยหรือเปล่า ตรวจสอบยังไง เขาบอกว่าถ้าโยนขวดน้ำเข้าไปใต้เตียงนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันเข้าไปใต้เตียงแล้วมันไหลผ่านออกไปอีกข้างนึงอ่ะแสดงว่าใต้เตียงอ่ะมันคลีนมันไม่มีใครไปหลบอยู่ใต้เตียงนะครับ อันนี้เป็นแนวคิดหนึ่งถามว่าพวกเรารู้สึกยังไงแนวคิดนี้ครับสำหรับผมนะ ผมโอเคเลย ผมไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้รู้สึกอะไรเลยครับว่าใครจะใช้วิธีไหนยังไง เพราะว่าโรงแรมเนี่ยมันไม่ใช่บ้านนะครับ แล้วโรงแรมเองไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยที่สุด ผมพูดอย่างนี้เสมอนะ โรงแรมห้องพักที่เราพักไปซื้อไปเช่าโรงแรมเนี่ย มันไม่ใช่ที่ปลอดภัยที่สุดครับ ถึงแม้เรามีคีย์การ์ดของเรา ทุกคนสามารถเข้าห้องพักเราได้ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยอ่ะมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว คราวนี้เนี่ยแนวคิดที่เขาบอกว่าให้เอาขวดโยนมาใต้ที่นอนใต้เตียงเนี่ยครับ มันก็จะไหลไปถูกไหมครับ เข้าซ้ายออกขวาเข้าขวาออกซ้าย ถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยมันไหลผ่านไปแสดงว่าข้างใต้เตียงมันไม่มีอะไรอยู่ เขามองว่าถ้ามีคนไปหลบอยู่ใต้เตียง เราก็จะรู้เพราะว่าขวดมันไม่ออกมานะครับเขาบอกว่ามันเป็นการตรวจสอบการตรวจเช็คด้วยว่าข้างใต้เตียงมันสะอาดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ เพราะงั้นผมว่าเรื่องนี้มันมีหลายครั้งหลายคนนะ เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าโหทำอย่างนี้มันได้ผลเหรอเอาจริงๆพี่จริงทำอย่างนี้หรือเปล่า ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องของกลไกการป้องกันตัวเองกลไกการตรวจสอบตัวเองนึกออกไหมครับ ไม่มีความผิดไม่มีผิดเลยนะครับ ไม่ต้องไปว่ากัน ผมว่าทุกคนมีหน้าที่ในการดูแลตัวเองอยู่แล้วนะครับ การดูแลตัวเองแบบไหนเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขานั้นเขามีวิธีการแบบนี้เพื่อตรวจสอบก็เป็นเรื่องของเขาไงนะครับ มันเป็นเป็นการดีด้วยซ้ำที่เขามีกลไกในการป้องกันตัวเอง และโรงแรมเราทำยังไงนะครับ ผมว่าใต้เตียงนะเป็นส่วนหนึ่งเลยที่มันโคตรไม่สะอาดเลยนะครับ เราไม่ได้บอกว่าคุณต้องรื้อเตียงเปิดเตียงขยับเตียงก็ทำความสะอาดทุกวันนะครับ แต่ว่าถ้าคุณมีเวลาคุณทำมันซะหน่อย ช่วงไหนไม่ยุ่งก็ขยับเตียงออกมาทำความสะอาดใต้เตียงด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องนึงที่กำลังเป็นเรื่องราวที่อยู่ในโซเชียลที่เขาพูดถึงกันอยู่นะครับ เพราะงั้นเรามองกันแบบนี้มองกันกลางๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเกิดขึ้นได้ และมันมีวิธีการของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ